สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนในรายการคุ้ยแคะแกะเกา
คุ้ยแคะแกะเกา
ผมชายแฮกครับ
จุ๊บแจงวิมลพันธ์นะคะ
งั้นเอาใหม่ชายแฮกดรวรดมศิริสุขครับ อ่าพูดดิ
<laughs> อ่านะคะอะไร
พูดชื่อนามสกุลด้วยชื่อนามสกุลด้วย
จุ๊บแจงวิมลพันธ์ชรีจังหารค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนนามสกุลแล้วหรือยังเอ
อ่า
อ
ตามปกติแล้วเป็นจุ๊บแจงมายาชแนล
อ๋อชายแฮกมายาชาแนลเหมือนกัน
อันนั้นแหละค่ะ
เมื่อวานโดนเรียกทั้งงานวันก่อนไปงานมา
เออ
แต่นี่ล่าสุด
ถูก อืม ยังไงฮะ
เพิ่งผ่านคริสต์มาสมาร้อน
อันนี้นะคะก็คริสต์มาสนะคะก็ไปทางไหนนะคะอุ้ยเดี๋ยวนี้คะตามห้างตามร้านตามแบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเขาก็จัดฟงจัดไฟคริสต์มาสนะคะตื่นตาตื่นใจอลังการมากพี่ชาย
เออ เออ อืม อืม เออ
แล้วพี่ล่ะคะไป Jingle Bell กับแบบว่าหนุ่มๆที่ไหนฮะ
อ๋อ ฉันก็เซลฟี่ถ่ายรูปกับผู้ชายใต้ต้นคริสต์มาสไปเรื่อย
ฮะ อะไรอะไรคนไหนต้องถามว่าหลายคนค่ะ
ๆ มันนัดกันเป็นชั่วโมง
<laughs> แหม
เออ
คือไม่ว่างนะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่างตลอดเออ
นะก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว หลังจากเทปนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะปีใหม่เนาะอืมแล้วยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่ะ
ปีใหม่มีโปรแกรมอะไรยังไงบ้าง
ก็คุยคุยกับเพื่อนไว้นะคะแต่ว่าตามปกติแล้วปีใหม่เนี่ยจะทำบุญที่บ้าน
อ่า
ทำให้พ่อแล้วก็น้องชายที่เสียไงแล้วก็แบบเลี้ยงกันในครอบครัวแต่ว่าวันที่หนึ่งไปเนี่ยจะไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อื ม อืม อ่า
นะคะแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคือยังอยู่ในกรุงเทพอยู่ให้คนอื่นเข้าไปก่อน
อ่า อ่า
หรือว่าถ้าไม่งั้นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยรถไม่ติดเพราะเดี๋ยวนี้คนกรุงเทพนะคะไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แต่ในกรุงเทพนะคะเที่ยวในกรุงเทพรถไม่ติดค่ะ
อืมใช่ อืม จ้ะ
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายร้านอาหารอย่างเงี้ยอุ้ยเปิดนะคะไปอุดหนุนเขาหน่อยหลังจากโควิดมาเนาะคือแบ่บว่าธุรกิจย่ำแย่แต่ตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าไปอุดหนุนค่ะอ่ะแต่เรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะพี่ชายค่ะ
นะ ใช ใช่แต่ นะ เออ เพราะว่าเที่ยวปีใหม่เนี่ยต้องสุขภาพแข็งแรง เรามีอะไรยังไง
ค่ะ ก็สมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะบอกได้เลยนะคะช่วยเกี่ยวกับระบบภายในสู่ภายนอกนะคะแล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆนะคะอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะโควิดยังไม่ไปจากเรานะคะ
อืม ครับ
เราต้องมีสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ
ครับ
ติดบ้านเอาไว้หรือซื้อเป็นของฝากของขวัญได้นะคะช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
อืม
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกค่ะปกติเจ็ดร้อยยี่สิบบาทคุณจ่ายเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ จ้ะ
บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรีอีก สอง กระปุกแถมอีก สิบ แคปซูลปกติ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ครับสนใจโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง สอง เก้า สอง แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 นะครับ ก็นี่ใครสนใจนะครับ รับรองเราจัดส่งฟรี อ่ะ ทีนี้เรามาประเด็นดีกว่า คุ้ยแคะแกะเกาหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่า อุ้ยเนี่ยวงการบันเทิง เป็นดาราเนี่ยเขารวยกันเหรอ
อ่ะ อ้าวถ้าเกิดว่า
อืม
ละครเนี่ยดาราเขาต้องมีละครเอาไว้นะเพราะอะไรวะพี่ชายพอมีละครเนี่ยถ้าละครเปรี้ยงหรือดังอ่ะอีเวนต์ก็มา
ใช่ ถูก
ค่าตัวก็ขึ้น
ใช่
อย่างล่าสุดเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหคุณเบลล่ารานีเนาะ
อ่า
บุพเพสันนิวาสอ่ะคือดังแล้วก็แบบเรตติ้งดีนะคะเปิดช่องนะคะโฆษณามีแต่เบลล่ารานีรวม่ถึงน้องเฟิร์นใบเฟิร์นวิมชนก
ใช่ ใช อ่า
ก็คือดังจากละครเหมือนกันก็อุ้ยอีเวนต์ก็เยอะงานก็เยอะนะคะเรามาดูกันดีกว่าพี่ชาย
ใช่ ใช่ ว่าใครค่าตัวเท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อเราจะจ้างเขามาบ้าง
ถูก อี พี่ไงไม่ใช่หนู
<laughs> ทำไมล่ะ อ๋อ หนูถูกจ้างแต่พี่จะเป็นผู้ว่าจ้าง
<laughs> หนูถูกจ้าง
เอาอย่างนี้ดีกว่า เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยบอกว่า อุ้ย ฉันมีเงินสักก้อนหนึ่ง ฉันในชีวิตฉันเนี่ย ฉันอยากจะจ้างคนเนี้ย มาโชว์ตัวมาเดินหน้าบ้านเนี่ย ฉันต้องจ่ายค่าตัวเขาเท่าไหร่ จัดอีเวนต์เล่นๆทั้งหนึ่งอีเวนต์
เออ
เอาลำดับคนแรกกันเลยดีกว่านะครับ คนแรกนั่นก็คือแพนเค้กเขมนิจนะครับ เริ่มจากที่เป็นนางเอกสาวสวยอย่างแพนเค้กเขมนิจเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย จับจวบจนทุกวันนี้เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ
อื
สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้ว
ม
ปัจจุบันนี้นะครับ แพนเค้กอายุ สามสิบสาม ปี
ค่ะ
ค่าตัวของแพนเค้กนะครับ เขาบอกว่า หากเล่นละครเนี่ย เริ่มต้นที่ไหนรู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นที่ตอนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ละครเรื่องหนึ่งเนี่ยก็มีประมาณ
โอ้
ยี่สิบ ตอนเป็นอย่างน้อย
อ่า
คูณกันก็ไปสิ เรื่องหนึ่งประมาณเท่าไหร่
โอ
แสนห้าคูณยี่สิบ ต้อนก็ตกประมาณ นะ
โอ้โหหนักหนักเหมือนกันหนักเหมือนกันเออ
นะ เออหนักเหมือนกันหนักเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ่ายโฆษณาเนี่ยใครสนใจติดต่อแพนเค้กเนี่ยแพนเค้กบอกว่าไม่แพงค่ะ ต้องดูสินค้าก่อน สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยขั้นต่ำๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านบาท
โอ้โหต่อหนึ่งชิ้นค่ะ
ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ และถ้าออกอีเวนต์เนี่ยตอนนี้นะก็อยู่ที่แล้วแต่งานจริงๆแล้วงานแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเขาแล้วแต่งาน
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นงานพื้นๆโดยทั่วไปเนี่ยว่ากันที่ เก้าหมื่น บาท
ค่ะ
เริ่มต้นนะครับ แต่ราคาทั้งหมดเนี่ยที่พูดถึงแพนเค้กเนี่ยมันอยู่ที่ว่างานอีเวนท์ที่จะไปนั้นเนี่ยมันจะต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายมากน้อยแค่ไหน ถ้ามากขึ้นก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นก็ได้อืม
ใช่ค่ะนะคะอันดับต่อไปนะคะน้องมีนพีชยานะคะอยู่อันดับที่แปดค่ะเป็นนางเอกสายแฟชั่นอุ้ยแต่งตัวสายแฟชั่นนะคะแล้วก็เรียกว่าฮือฮาที่สุดตอนที่น้องขนกระเป๋านะคะแบรนด์เนมมานะคะจากต่างประเทศนะคะก็เป็นที่ฮือฮาค่ะน้องนะคะมีนพีชยาเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการนะคะในปี
เออ ใช่ อืม เออ
สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะปัจจุบันอายุ
อืม
สามสิบสองปี
โอ้
และก็แบบว่าตอนนี้ผันตัวเองนะคะ เป็นนักแสดงอิสระเมื่อก่อนนี้เล่นช่องเจ็ดสี
ใช่ใช่ใช่
อ่านะคะ เขาบอกนะคะว่าพอหมดสัญญากับวิกเจ็ดสีนะคะ ก็แบบว่าเรื่องค่าตัวของน้องก็มีการอัปเดตนะคะโดยการเล่นละครต่อตอนนะคะ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็นะคะ งานโฆษณาแต่ละหนึ่งชิ้นนะคะ เจ็ดล้านบาท แล้วก็ออกอีเวนต์ครั้งละ หนึ่งแสน บาทนะคะ
โอ้โห อีเวนต์แพงนะ
อ่า อีเวนต์ก็ครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าใครจะจ้างน้องมินพิชยาไปนะคะก็อีเวนต์ละ
เออ
หนึ่งแสน นะคะ ก็ยังไงก็ลองคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของน้องได้นะคะ
นะ ใช่พี เอส พี เอส
เออเผื่อแบบว่ากันเองลดอะไรอย่างนี้
เออเมื่อเช้ายังเพิ่งคุยกันอยู่เลยเออนะครับก็ดูแลหลายคน
<laughs> เออ ค่ะ
พี เอส เนี่ย
ถูกค่ะ
อ่ะคนต่อไปดีกว่าคนนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเพราะว่าเธอดังจากการเป็นเจ้าแม่นาคีเราไปดูกันที่ว่าคุณแต้วณฐพรนะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ไม่คิดไม่ได้เลยนะค่าตัวค่อนข้างสูงและที่สำคัญเนี่ย
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยเรียกว่าง่ายว่าเธอเป็นนางเอกสายแดนเนาะเมื่อก่อนเธอเป็นนางเอกเรียบร้อยมากหวานเล่นดงผู้ดงดนผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่าน้องแต้วต้องเรียบร้อยตามในละครแต่จริงแล้วเธอเป็นนางเอกสายแดนนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเธอนั้นโด่งดังเนี่ยอย่างจากบทคำแก้วอย่างที่บอกนะครับจากเรื่องนาคีนะครับแล้วก็เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์ปัจจุบันน้องแต้วก็อายุสามสิบสองแล้วอุ้ยทำไมดารารุ่นนี้สามสิบบวกกันทั้งนั้นเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบบวกมีคุณภาพมากค่าตัวของน้องแต้วนะครับเล่นละครเริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาทต่อตอนถ้าถ่ายโฆษณาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดล้านสังเกตดีๆนะบางคนเนี่ยค่าตอนน่ะแพงแต่โฆษณาไม่แพงแต่อย่างแต้วเนี่ยค่าตอนไม่แพงเท่าไหร่แต่โฆษณาแพง
อืม แต่อาจจะด้วยนะคะ การเป็นนักแสดงในสังกัดไงพี่ชัยแฮกแต่พอมาเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยค่าตัวก็อาจจะอัพขึ้นไง
อืม เออ อิสระ ใช
แต่ต่อนนี้เหมือนกับว่าที่ช่องอ่ะจ่ายให้น้องเล่นแต่ตอน
ในราคาค่านี้แต่ต่อปีแต่ต่อปีมีละครจำนวนเท่านี้
ในราคาแค่นี้เออ ถูกต้อง
อ่ะอีกอย่างหนึ่งออกอีเวนต์เออก็แพงนะออกอีเวนต์เนี่ย แสนแปดเห็นไหม
อ่ะเห็นไหมล่ะ
แพงกว่ามีนะ
ถูกค่ะ ก็ถือบอกว่านะคะ
อืม
ก็คือว่าการที่แบบว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยจะได้ก็จะได้ตอนอีเวนต์กับงานโฆษณานี้แหละนะคะอ่ะอันดับต่อไปนะคะ
อืม เออ
คุณนุ่นวรนุชค่ะมาในอันดับที่หกนะคะ
อืม
บอกได้เลยนะคะ คุณนุ่นเนี่ยได้แต่งงานกับคุณต๊อดพิรมภักดีไปนะคะ
เออ
เข้าสู่วงการนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้นะคะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เขาบอกว่าคุณนุ่นเนี่ยเล่นละครค่าตัวนะคะ ต่อตอนนะคะ
อ่า
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ถ่ายโฆษณานะคะ ต่อชิ้นนะคะ แปด ล้านบาท รวมถึงนะคะ
อืม
ออกอีเวนต์นะคะ ไม่น้อยค่ะ
อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่องานอีเวนต์แต่ละชิ้นนะคะเออ
โอ้โห แต่แต่แต่นุ่นนี่อีเวนต์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะอะไรอ่ะ เป็นระดับระดับอีกระดับหนึ่งไม่ค่อยออกงานอีเวนต์เท่าไหร่นานๆเห็นนุ่นออกงานทีแต่ก็ปังทุกงานอ่ะต่อไปคนนี้ดีกว่าขวัญใจของคุณผู้ชายหลายๆคน
อืม ถูก ค่ะ ค่ะ
น้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนี่ไง
โอ้โห
บอกว่าใบเฟิร์นเนี่ยจากแบบเด็กใสๆธรรมดาจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
เออ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ใช่
อ่า
แล้วก็มาโด่งดังที่ใบไม้ที่ปลิดปลิวพลิกชีวิตของใบเฟิร์น
เออนะครับ จะแต่ใบเฟิร์นเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกต้นๆของช่องเจ็ดที่ออกจากสังกัดแล้วก็มารับงานอิสระแล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างให้กับดาราคนอื่นๆออกตามมาแล้วก็เปรี้ยงปร้างเลือกบทได้มากขึ้นนะครับใบเฟิร์นเนี่ยเธอเล่นหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดก็กำลังถ่ายทำอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องรอไม่บอกไม่บอกแต่แล้วพอเรื่องนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆจริงๆ เนี่ยตอนนี้นะกำลังจะสามสิบแล้วอายุยี่สิบ้เก้า
โอ ค่ะ
ราคาเริ่มต้นนะครับที่ เล่นละครต่อตอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเช่นกันนะครับโฆษณาเริ่มต้นที่แปดล้านบาทแต่อย่างบางตัวเนี่ยตอนนี้บางตัวสิบกว่าล้านก็รับมาแล้วนะก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ว่าโฆษณาชิ้นนั้นเนี่ยมันยากหรือมันง่ายแล้วก็ออกอีเวนต์นะครับอยู่ที่
อื ม
หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่ออีเวนต์แต่อีเวนต์เนี่ยจริงๆแล้วเรานับเป็นชั่วโมงด้วยนะ
อืม ค่ะ
แค่ชั่วโมงเดียวนะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทั้งวันนะ
เออแล้วก็อยู่ที่ตกลงกับแบบว่าเจ้าของอีเวนต์หรือว่าคนจัดงานนะคะก็จะมีแบบว่าส่วนเออ
เออ เออ โหนสลิงไหมแต่ไอ้มีอยู่ครั้งนึงที่ใบเฟิร์นโหนสลิงไง
ถูก
โหนสลิงอันนั้นฉันก็ว่าไม่น่าจะแสนแปดฉันว่าสองสองแสนขึ้นอ่ะสองแสนขึ้น
อาจจะแบบว่า up up ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะต้องมีการส่งการซ้อมต้องมีคิว่เคิลอะไรอีกนะคะ
อืม ใช ใช่
อ่ะมาอันดับต่อไปนะคะอันดับที่สี่ค่ะคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่โอ้โหบอกได้เลยนะคะคนนี้เป็นเจ้าแม่แห่งแบบว่านางเอกภาพยนตร์อะ
อืม เออ
เล่นภาพยนตร์เรื่องไหนก็ปังปุริเย่คือดังทุกเรื่องค่ะน้องใหม่นะคะตอนนี้อายุ
เออ
ยี่สิบเก้า ปีค่ะบอกว่าฝากผลงานนะคะเรื่องหนังไม่ต้องพูดถึงค่ะแต่ละครละครเล่นก็ปังอยู่เหมือนกันนะคะหลายๆเรื่องค่ะคือแบบว่าเคยดูน้องเล่นตั้งแต่ช่องเจ็ด
เออ อืม อืม เออ เออ
จนน้องมาเป็นนักแสดงอิสระนะคะก็มีบทหลากหลายให้น้องได้เล่นนะคะเขาบอกว่าค่าตอนของน้องใหม่นะคะก็อยู่ที่นะคะตอนละ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะแล้วก็งานอีเวนต์นะคะอยู่นะคะอีเวนต์ละ สองแสน รวมถึงนะคะถ้าเกิดจะจ้างเป็นโฆษณานะคะโฆษณาหนึ่งชิ้นแปดล้านบาท
อ่า
เรียกได้ว่านะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่เป็นนักแสดงมากความสามารถตอนนี้ผอมมาก
อืม คลั่งไหมเขาเรียกว่าคลั่งผอมไหมอย่างนี้เรียกว่าคลั่งผอมไหมแต่นางก็บอกว่านางไม่ได้คลั่งผอมนะ
ผอมแบบเอวเล็กมาก เออเอวเล็ก ค่ะ
นางดูแลตัวเองออกกำลังกายนางบอกฉันอยากจะเอวเล็กเท่านางมั่งจังเลยอ่ะอยากให้ผู้ชายกอดรอบอ่ะ
ใช่ แต่สัง สังเกตว่าพี่ชายว่าตั้งแต่คบกับน้องเต๋อน้องใหม่เนี่ยคือแบบแต่งตัวมินิมอลขึ้น
เออ เออ
คือแบบว่าจากเมื่อก่อนเราจะเห็นน้องใหม่แบบว่าโอ้ยทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์เนมเวลาออกแบบถ่ายลงถ่ายรูปลงไอจีอ่ะแต่เดี๋ยวนี้กับธรรมชาติมินิมอลน่ารักอ่ะใสๆเด็กๆอ่ะ
เออ เออ ใช่ใส่เสื้อแต่งตัวสบายๆอ่ะ
น่ารักมากชอบ
อีกคนนึงนะครับคนนี้ตะกี้คุณจุ๊บแจงพูดไปแล้วแล้วก็เล่นละครบุพเพสันนิวาสกับจุ๊บแจงด้วย
ค่ะ ค่ะ
น้องเบลล่ารานีอย่างที่บอกนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
เธอเนี่ยโด่งดังจากบทแม่หญิงการะเกดจากเรื่องบุพเพสันนิวาสอ่าที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยต้องพูดถึงแล้วก็เป็นช่วงที่
ค่ะ
fever มากๆ และตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำพรหมลิขิตใช่ไหมบุพเพสันนิวาสสองปัจจุบันนะครับฉันว่าดาราก็เข้าวงการพร้อมๆกันแน่เลยรุ่นนี้ก็อายุสามสิบสองเช่นเดียวกันนะครับส่วนค่าตัวเบลล่านะครับเล่นละครเริ่มต้นนะเขาเรียกว่าเล่นละครเริ่มต้นที่
อื ม ค่ะ
แปดหมื่น บาทต่อตอน แสดงว่าช่องสามเนี่ยตั้งเรทไว้ประมาณนี้แน่เลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเล่นโฆษณาเริ่มต้นที่เก้าล้านบาทเนี่ยแต่จริงๆแล้วที่รู้มาก็สิบล้านอัพก็มี
ค่ะ
นะครับออกอีเวนต์ครั้งละ สองแสน บาทแต่ถามว่าจ้างเบลล่าไปเนี่ย สองแสน คุ้มไหมคุ้ม
คุ้ม ใช่คุ้มจริง
คุ้มมากกับกับกับคนที่มาในงานอ่ะ
อ่า
เออ
ก็ล่าสุดเพิ่งไปออกอีเวนต์นะคะ ที่แบบว่าเซ็นทรัลนะคะ
เออ
ที่อยุธยา
ใช่ใช่
โอ้โห บอกว่ากองทัพนักข่าวเยอะมาก แล้วก็คนแห่ไปชมนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าเซ็นทรัลนะเขาบอกว่าห้างแทบแตก
อืม ใช่
และที่สำคัญก็มีประเด็นกับน้องเวียด้วยไง
ใช่
ก็เลยแบบว่าอยากไปฟังจากปากน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูก
อ่ะ move on ทั้งคู่นะคะก็ทำงานทำงาน
แต่เดี๋ยวว่าอยากรอดูอ่ะรอดูผู้ชายคนใหม่ของเบลล่าจะเป็นใครเนาะ
เออ ใช่ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อ
คนในวงการไหมคิดว่า
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ค่ะเสียงเสียงเสียงสูงไม่รู้ค่ะ
เออเสียงสูง ฉันว่าคนคงใกล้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 นี่แหละอ่ะไปต่อไปต่อ
<laughs> อ่านะคะ อันดับที่สองนะคะ ยาย่านะคะ หวานใจของน้องณเดชน์นี่เองนะคะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งงานโฆษณา
อืม โอ้เยอะเหมือนกัน
โฆษณาเยอะจริงๆนะคะ
เอาว่าตั้งแต่แอร์จนผ้าอนามัยอ่ะ
ถูก
มีทุกอย่าง
และที่สำคัญนะคะเขาตั้งให้น้องเนี่ยเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะพี่ชายแฮกค่ะ
นะ อ่า
น้องนะคะเข้าสู่วงการนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็รับละครนะคะตอนหนึ่งตอนนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็งานโฆษณานะคะ แต่ละชิ้น เก้า ล้านบาท
อืม
รวมถึงอีเวนต์ถ้าจ้างยาย่านะคะ
อืม
สาม สามแสนค่ะ
เออ
สามแสนบาทนะคะ ต่อหนึ่งงานอีเวนต์นะคะก็ถือได้ว่านะคะ
อืม
ยาย่าก็เป็นแม่เหล็กอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แบบว่าอุ้ยถ่ายโฆษณานะคะ
อืม
สาวๆนะคะ ก็ไปซื้อของตามน้อ่ง
ใช คือคำว่าดารานะคนก็ยัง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 อยากดูว่าดาราเขาใช้อะไรกันอยากสวยเหมือนดาราว่างั้นเถอะอืม
ถูก เออ อ่ะ อันดับที่หนึ่งได้แก
อ่ะ ชายแฮ
่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่าไม่ใช่อันดับที่หนึ่งคือคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
นี่เขายังเป็นซุปตาตัวแม่นะคนนี้
ใช่คือถึงบอกไงว่าคุณอ้ำเนี่ยยังไงก็ยังครองความเป็นหนึ่งอยู่นะครับ
โอ้ ใช่
ก็เป็นเซ็กซี่สตาร์ตัวแม่นะครับเรื่องไม่ว่าจะผ่านมาสักกี่ปีก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่เสมอนะครับอันนี้ล่าสุดเนี่ยละครที่เธอเล่นนะครับตอนละสองแสนบาท
โอ้โห
เออแต่ถ่ายโฆษณาเนี่ยสุดยอดมากเริ่มต้นที่สิบห้าล้าน
อ่า
สิบห้าล้านเริ่มต้น
สิบห้าล้าน
เออแต่ฉันว่าเคยมีนะตัวยี่สิบล้าน
ค่ะ
มีมีมีจ้างมาแล้ว
มีมีนะมีนะ
อ่ะออกอีเวนต์บอก
ค่ะ
ชั่วโมงละสามแสน
นี
ถ้าวันหนึ่งวิ่งสองอีเวนต์น่ะเธอวันหนึ่งก็วิ่งสามงานนี่ก็ได้วันหนึ่งละหนึ่งล้านแล้วนะ
่ ใช่
ถ้าสามสิบวันก็สามสิบล้านนะ
ก็ถึงบอกไงว่าน้องอ้ำอ่ะปีหนึ่งเขาจะรับละครแค่เรื่องเดียว
แม่ เออเล่นเพื่อไม่ให้หาย
ถูกต้องเพราะว่าไม่หายเพราะอะไรพี่พี่ชาย
เออเล่นเพื่อไม่หาย อืม
เพราะว่ามันจะได้ต่อยอดเกี่ยวกับแบบว่างานอีเวนต์งานโฆษณาต่างๆ
เออ
ว่าน้องอ่ะยังแบบรับงานอยู่รับละครอยู่ไง
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่บอกเลยนะอ้ำอ่ะไม่แก่นะ คือแบบว่าอายุ
เออ
สี่สิบ อัพแล้ว สี่สิบห้า
คือ
แล้วนะ
เขา
นางยังสวยยังดูแลตัวเองยังหุ่นดีหุ่นเป๊ะอ่ะอ๋อ
ใช่แต่เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าค่าตัวที่เราพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหวตามเรื่องของละครด้วยคือคือไม่ได้อัปเดตว่ายาย่าต้อง
ค่ะ
แปดหมื่น เป๊ะนะหรือค่าตัวโชว์ตัวประมาณแสนห้าเป๊ะนะ
อ่า ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมีการพูดคุยแล้วก็ต้องมีการยืดหยุ่นแต่อันนี้คือเรามองพูดกว้างๆว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้เดี๋ยวคนจะบอกอุ้ยจริงเหรอค่าตัวเขาเท่านี้เอ๊ะทำไมคนนี้ดูดังกว่านะแต่ทำไมค่าตัวถูกกว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ เออ ค่ะแต่ต้องบอกทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ก็ไม่แน่
ถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดงที่เซ็นสัญญาหรือในสังกัดเนี่ย
อ่า อ่า
ก็คือช่องจะกำหนดมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า
เออเป็นมาตรฐานช่อง
หมดสัญญาปุ๊บนะคะเขาอาจจะมีการอัพหรือปรับเรทนะคะ
อ่า อืม
ราคาต่อตอนของละครนะคะ
อ่า
ก็ยังไงก็แล้วแต่ต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แต่เหมือนอย่างพี่จุ๊บแจงอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับความพอใจเอออย่างของพี่ชายแฮกติดต่อไปเนี่ยก็เล่นให้ฟรี
เออ
เออ
แทบจะไม่ได้
เอออะไรอย่างเงี้ย
หนูอะแทบจะไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะพี่ชาย
เออก็คือ ก็พี่จุ๊บแจงก็เป็นดาราอิสระเดี๋ยวนี้เราก็ไปเล่นช่องสามบ้างช่องเจ็ดบ้างเรทเรทก็เป็นเรทปกติเรทเรทจะรู้อยู่เลยอืม
ค่ะ ใช่ ช่องแปดใช่เลทก็จะเป็นเลทละครอยู่แล้วนะคะถ้ายังไงติดต่อมานะคะ
เออช่องแปด
คิวว่างค่ะได
งานบวชงานบวชงานบวชลูก
้ งานบวชงานแต่งได้หมดค่ะ
<laughs> โอเค
เออ
อ่ะ